สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราไปตื่นเต้นอลังการกับละครฟอร์มยักษ์น้ำดีครึ่งปีหลังของช่อง สาม ที่เปิดตัวไปแล้วอย่างสมศักดิ์ศรีในงานเปิดวิกบิ๊กสามความสุขบุกจอ ที่งานนี้เรียกว่าผนึกกำลังกับสุดฝีมือเพื่อแฟนๆช่อง สาม โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ
เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นลั่นเวทีเปิดวิกบิ๊กสามความสุขบุกจอด้วยไฮไลท์เด็ดของพระนางเจมส์จิรายุยายาอุรัสยาจากละครหนึ่งในซวงที่มาในมาดคุณหนึ่งคุณปุ้มเต้นรำเพลงจูบมองตาประสานกัน spark จนคนทั้งฮอลเขินบิดฟินไปเจ็ดวันเลยค่ะ อลังการงานสร้างที่ทำให้แฟนวิกสามต้องโฟกัสเน้นๆแบบห้ามกระพริบตาเมื่อทีมนักแสดงจากละครชาติพยัคฆ์มาโชว์การบู๊แบบจัดเต็มกล้ามเน้นๆพุ่งทะลุบุกจอทีวีถึงที่บ้านเลยค่ะ ระเบิดอารมณ์หาขนตาหลุดต้องคู่เต๋อมากกี้และทีมนักแสดงจากละคร Pookongyodrak ที่แสดงซิทคอมสุดฮาพร้อมโชว์ความแกร่งในเพลงทอทหารคึกคักมาเป็นระเบียบเนียบสุดๆกำไลมาเต้ยพงศกรเจนนี่และจุ๋ยวรัทยามาโชว์เรียกน้ำย่อยให้เห็นถึงความรักระหว่างสองหญิงหนึ่งชายที่เป็นบ่อกเกิดของความแค้นข้ามภพข้ามชาติงานนี้ผีริ้วทองน่ากลัวน่ากลัว inner มาเต็มสุดๆปิดท้ายด้วยความหวานของนายสิงห์กับหนูนาจากละครตามรักคืนใจบอกรักผ่าน musical show เพลงกระทันหัน In Love ฟรุ้งฟริ้งจนแฟนๆฟินน้ำลายฉีดไปเลยค่ะพิรุณพร่ำรักจากค่ายยูมาได้พระเอกสูงสง่าบอมธนินประกบคู่ไอซ์อามีนารักหวานๆของคุณหมอคนสวยกับมิสเตอร์ลูสุดเท่ยกกองไปถ่ายทำไกลถึงมาเก๊า confirm ว่าได้ภาพสวยถูกใจติ่งสีกันสุดๆแต่เพิ่งได้จับคู่ต้องยกให้กับคิมเบอร์รี่ที่ขอมาสวยเลิศเชิดร้ายใส่ในหน้าหนวดบอยปกรณ์ในนางร้ายที่รักได้สาวน้ำชาชีรณัฐมาฉีกลุกนิ่งเปลี่ยนเป็นแซ่บสุดๆปะทะกันแบบหน้าจอพังกันไปข้างเรื่องนี้แฟชั่นมาเต็มเซอร์ไพรส์สุดๆยกให้กับวิมานเมขลากับการโคจรมาเจอกันครั้งแรกของแอนดริวเกรกสันและเบลล่ารานีกองนี้สมบุกสมบันอยู่ต่างจังหวัดกันเกือบตลอดเรื่องจนต้องให้คะแนนความอึดแต่พอลงพรมแดงก็ฟรุ้งฟริ้งสวยงามไม่แพ้เรื่องไหนยังมีถูกจริตอีกหลายเรื่องพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อค่ะ